สวัสดีครับพ้อกับบ่าวหนอมกินแซบอีกเช่นเคยนะครับพี่น้องอู้พี่น้องเอ้ยวันนี้บ่าวหนอมได้ มาม่า มาม่าหมูสับครับพี่น้อง <laughs> มาม่าหมูสับครับพี่น้องเอ้ย มาพ้อกันดึกๆครับพี่น้องหิวข้าวโอ้ยตะเวนยากพุดครับพี่น้องเอ้ย พูดละผัก ผักกินกับมาม่าครับพี่น้องเอ้ยบ่ธรรมดา <laughs> ไปเด็ดที่ต้นเลยมืดๆอืม พลาดบ่ได้ครับพริกเผา พี่น้องเอ้ยคุณ แสบท้องแน่นอนครับ ดูเดือด <laughs> อ่ะ ใส่ตัวหิวเขาเลยดิ เด็กแล้วพี่น้องหิวอุ้ย หิวหิว หิวเขาหิวมากๆอืมมีไข่ครับพี่น้องหมูสับ แล้วก็ กิมจีน้ำครับ เพื่อความ กลมกล่อมพี่น้องเอ้ย มาลองขอคนกันนะครับอุ้ย อืม โอ้ยเสียบเสียบแท้ ไข่ยางมะตูมพี่น้อง โคเรก่อน อืม ขันบอกโคเรมันที่บ่ เข้ากันนะพี่น้อง โอ้ยคัก หอมปานนี่ โอ้ยพี่น้องเอ้ย รอบ รอบมิดไนท์ครับ <laughs> ไข่ยางมะตูมพี่น้องเอ้ยพูดล่ะ เฮ้ยจุกๆเลย ป๊าด เดี๋ยวชิมกัน เสียบไป นี่เสียบย้อนคนนี่แหละครับมาม่านะ คันมาคนเครื่องบ่เข้าครับบ่เสียบครับอิหยังก็เลยบ่แม่นแต่มาม่าละ พี่ ไข่ยางมะตูมหน่อยนึงพี่น้องเอ้ย โอ้ย คุณ นี่สีดีดิ มันนัวๆครับ เหลืองอร่ามงามตา แต่ทีเนี่ยฮ้อนแน่นอนพี่น้อง <laughs> ไม่ไหม้อยู่ครับ อืม โอ้ย อย่าว่าบาป <laughs> เสียบอยู่ครับพี่น้อง ใส่เลยดิ ไหวแล้ว สั่นแล้วครับอืมตึงหน่อยไป อืม อือหือ ได้การพี่น้อง อืมขาดผักเยอะเลยครับผู้เดียวนี่ อืม อืม มันหล่นตาพี่น้อง อืม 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 อืมพี่น้องเอ้ย บักแดงยิ่งครึ่งเนี่ยครับคักเลย อืม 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 อืมอุ้ย อืม โอ้ยสุดยอดพี่น้อง ในตะเกียบในตะเกียบพี่เหี่ยนแท้ อุ้ย อืม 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 แซ่บพี่น้อง เนี่ย อืม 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 โอ้ สะดุดพี่น้อง โอ้โหโห อืม อืม ของแซ่บ อืม อืม ดูเดือดไปหน่อย อืม อืม มึงนะ สลัดเพิ่น อืม อืม สุดยอดไปหน่อย เหงื่อแตกเหงื่อแตกเลย ผักสลัด สลัดมันงามแท้ อุ้ยงามครับ อืม